ที่จังหวัดพะเยาค่ะ แต่เป็นเรื่องของความเดือดร้อนจากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มมาอย่างหนักเลยนะคะ พายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำในพื้นที่ตำบลนาปรังของอำเภอปงจังหวัดพะเยาค่ะ บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายไปหลายหลังนะคะ เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลือ จนตอนนี้ก็สามารถสัญจรได้ตามปกติแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลนาปรังอำเภอปงจังหวัดพะเยา และผู้บริหารท้องถิ่น เข้าทำการช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลนาปรัง หลังได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำค่ะ จนเป็นเหตุให้บ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่จำนวนหลายหลังคาเรือน ได้รับความเสียหาย ทั้งในส่วนของอาคารตลอดจนต้นไม้หักโค่นทับบ้านเรือนของชาวบ้านด้วยค่ะ
นอกจากนี้เองนะครับก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่หลายจุดก็ยังเกิดการโค่นล้มขวางเส้นทางจราจร โดยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลนาปลังก็ได้ดำเนินการเข้าช่วยเหลือและเคลียร์พื้นที่นะครับจนทำให้สามารถใช้การได้ตามปกติ ในส่วนของความเสียหายทางเทศบาลตำบลนาปลังก็จะได้ทำการสำรวจความเสียหายนะครับ ซึ่งก็จะทราบรายละเอียดได้อีกครั้งหนึ่งในหลังจากที่มีการสำรวจแล้วนะครับ
ค่ะ โอ้โห หนักเลยนะ
อืม ใช่ครับก็คือหลายๆพื้นที่ตอนนี้ก็ต้องมีการเฝ้าระวังเกี่ยวกับปัญหาพายุฤดูร้อนกันนะครับ
คะ ค่ะ นะคะคืออากาศมันร้อนมากจริงๆ
อืม ใช่ครับ
นะคะ คือบางคนก็อยากจะให้ฝนตกแต่ตกมาพอ